มาเด้อบาดนี้ แล้ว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  เหลือแต่ส่งเข้ากันนะจ๊ะเนาะ ยังทันได้ส่งเด้อ เดี๋ยว ยำปลาป๋องนะจ๊ะ ยำปลาป๋อง ใส่หอมซอยนะจ๊ะ แล้วก็พริกนะจ๊ะ พริกนี่เอาออกจากอันช่องฟรีซมา มาหั่นลงเลยนะจ๊ะเนาะ น้ำปลานิดหน่อย มะนาวนิดหน่อยนะจ๊ะ แล้วตามด้วยปุ๋ยนะจ๊ะ ปุ๋ยผงชูรส อยากแซ่บหลายใส่หลายจ้ะ อยากแซ่บหน่อยใส่หน่อย <laughs> นี่แหละหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เนาะจ้ะ อันนี้ส่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ หุงข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะจ้ะ หุงเอาเนาะจ้ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พร้อมลุยจ้ะ เรียบร้อยจ้า นี่แหละหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เนาะจ้ะ อันนี้ส่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ หุงข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะจ้ะ หุงเอาเนาะจ้ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พร้อมลุยจ้า